เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าที่เมืองไทยก็มีดอกซากุระเหมือนประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ที่เมืองไทยเขาเรียกว่า ดอกนางพญาเสือโคร่ง หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาในจังหวัดพิษณุโลก เมื่อถึงฤดูกาลนางพญาเสือโคร่งออกดอก หมู่บ้านแห่งนี้ก็จะกลายเป็นสีชมพู ทริปนี้แม่หมูพามากางเต็นท์ที่นี่ค่ะ บ้านร่องกล้า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จิบกาแฟร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้สีชมพู เดินเที่ยวชมหมู่บ้าน หาของกินอร่อยๆ ตอนเช้าแม่หมูจะพาทุกคนไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโล และพาทุกคนไปเที่ยวชมดอกนางพญาเสือโคร่ง ที่กำลังบานรอนักท่องเที่ยวอย่างพวกเรา ไปชมความสวยงามและสัมผัสบรรยากาศดีๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราแม่หมูพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมูพามากางเต็นท์ที่หมู่บ้านร่องกล้า หมู่บ้านสีชมพูอยู่ในเขตอุทยานภูหินร่องกล้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หมูจะพาไปชมความงามของดอกพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลกัน ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้ที่กางเต็นท์เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กัน ตอนนี้เพิ่งมาถึงหน้าหมู่บ้าน ขอโทษนะคะ จุดที่เขาให้กางเต็นท์ฟรีอ่ะอยู่ตรงไหนอะคะ
โรงเรียนได้จ้ะ ที่โรงเรียนหรือเปล่าคะ
ค่ะ โรงเรียนไปทางไหนคะโรงเรียน
อ๋อตรงไปเลยค่ะ ตรงไปแล้วก็ถึงฝั่งนู้นเนี่ยจะมีทางเข้าที่เป็นประตูพี่เข้าไปเลยค่ะจะไปโรงเรียนนะคะ
ตรงไปเส้นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนกางฟรีเนาะ
น่าจะพี่ก็ลองไปถามดูทีนะคะ
ต้องไปถามดูอีกที ขอบคุณมากค่ะ ไปกางที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนร่องกล้า เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่า เขาบอกว่าต้องไปถามดูอีกที ไปโรงเรียนร่องกล้ากันเลย น่าจะมีโรงเรียนแล้วก็อะไรนะ ป่าสนนะคะ ที่ต้องที่กางฟรี โอ้ร้าน ร้านกับข้าว ร้านกาแฟเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่นี่อ่ะ อ๋อ อันนี้คือป่าสน ป่าสนไม่แน่ใจว่ากางฟรีหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เขาบอกหนูว่าโรงเรียน ตรงไปก่อนก็ได้ค่ะ นี่ไงโรงเรียนอ่ะ ร่องกล้าวิทยาโรงเรียนตรงไปเลย เออเดี๋ยวนะคะ นี่เลยเดี๋ยวนะ นี่แหละค่ะตรงไปก่อนค่ะเนี่ย พี่คะอ่าโรงเรียนร่องกล้าอยู่ทางไหนคะทราบไหมอ๋อตรงนี้เหรอแล้วหนูกางเต็นท์ได้ตรงไหนคะ
น่าจะโซนนี้ค่ะ ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านด้านล่างดูก่อนก็ได้ค่ะ ลองถามดู
แล้วแล้วหนูหนูลงไปจอดรถตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ไปจอดกันตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตั้งเลย
อ๋อขอบคุณนะคะ <laughs> ไปดูจิ นี่อ๋อนี่ไง อ๋อโรงเรียนก็คือป่าสนนั่นแหละค่ะคุณ ก็ถามพี่ๆเขาที่กางก่อนนะคะพี่เขาก็บอกว่า เลือกกางได้เลยงั้นเราก็กางก่อนแล้วกันเนาะ ไปกางเต็นท์กันค่ะ คราวนี้ก็เวลาห้าโมงยี่สิบนะคะทุกคน เราจะพาไปเดินเล่น ที่ ตลาดหมู่บ้านร่องกล้า แล้วก็ไปเดินเล่นที่วัดป่านะคะ เต็นท์ของเราอยู่ตรงโน้น เห็นไหมคะทุกคน เห็นเต็นท์แม่หมูไหม ไปเดินเล่นกันค่ะ ในหมู่บ้านเขาก็จะมีตลาด แล้วก็มีร้านค้า ร้านกาแฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่พักลานกางเต็นท์ก็เยอะเหมือนกัน แต่แม่หมูเลือกที่จะ ไปกางที่โรงเรียนนะคะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศา อากาศกำลังดีเลยค่ะ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะทุกคน ตลาดนัดเด็กดอย ตรงนี้ก็ เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นจุด จุดขึ้นรถ ไปภูลมโล ไปชม ดอกพญาเสือโคร่งพรุ่งนี้เช้า เที่ยวแรกน่าจะตีห้าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมูจะพาไปชมความงาม ของซากุระเมืองไทย ว้าว หมอกเหรอคะ โอ้ ลงยากอยู่เหมือนกันนะคะ ทางค่อนข้างชันนิดนึง ข้างล่างก็จะเป็นตลาด ของหมู่บ้านนะคะ มีจุดบริการนักท่องเที่ยวด้วย ของขายก็น่าจะเยอะ มีข้าวโพดด้วย
ไหนครับผม
นี่ เนี่ยข้าวโพดปะ มีมันปิ้ง มีบัวหิมะด้วย โอ้ ระวังรถนะลูก มีแครอท
นั่นใช้ปืนเหรอ
โอ้
นั่นใช้ปืนเหรอ
ของขายเยอะมากเลยนะคะทุกคน โอ้ ข้างหน้าเราก็จะเป็น วัดป่านะคะ อืม ในหมู่บ้านก็มี เอ่อ พญาเสือโคร่งเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> ถ้าไปมองมาจากวัดป่า หมู่บ้านนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านสีชมพู สวยมากเลยค่ะ ไปตลาดแล้วได้ไส้กรอกนะคะทุกคน ของกินเล่น <laughs> ตอนนี้หกโมงแล้วอากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ เราจะกลับไปที่เต็นท์กัน เราจะไปอาบน้ำทำกับข้าวกันดีกว่า ระหว่างรอข้าวสุกนะ แล้วก็มาหั่นหมูรอนะคะ อืม อากาศเย็นมากอะ เดี๋ยวจะทำไข่ดาว ไข่ดาวกินกับผัดหมู ไข่ดาว ตอนแรกบอกไม่มีลม ลมละ เริ่มลมมาละ <laughs> สภาพอากาศตอนนี้นะคะ เย็น เย็นลงเยอะเลย น่าจะประมาณ สิบห้าสิบหก องศาได้ หนาวมากเลยค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันเลยค่ะทุกคน หิวมากแล้ว อืม ข้าวร้อนๆ ขอบคุณค่ะ เอามันหมูมาให้เหรอ? ขณะนี้เวลาตีห้าครึ่งนะคะ แม่หมูก็อยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่ กำลังจะเตรียมขึ้นภูลมโลกันนะคะ เดี๋ยวจะไปชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโลกัน เจอกันข้างบนนะคะ
อ้าวอ๋อเอาขึ้นเลยครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
น ให้เขาทำความสะอาดก่อนครับ มันเป็นน้ำค้าง
อ๋อ ผู้ใหญ่เราเฮฮามากนะคะทุกคน ฮึบ โอเค เราครบหรือยังคะ
ลงตัว ยังยังอีกสองคน
เหลืออีกสองคนค่ะ หนาวไม่เท่าไหร่เขาบอกฝุ่นนะ
สุดยอดเลย
<laughs> หนูเอาผ้าห่มมาด้วยน่ะ โอ้ยยังมีคนไปก่อนเราอีกเหรอ
นี่โอ้
<laughs>
เขาไปแต่ตี
ตีสี่เลยเหรอตีสี่
เห็นมีรถมาเยอะเลย
อืม โอ้โห
ขนาดว่าทำ
ดูตรงนี้ก็เห็นว่าเห็นไหม เออ
บอกไอ้นะเออ
สวย ดูดิ
เพราะหัวหน้าอุทยาน
นี่แหละ
ก็เขาปลูกไว้ก่อนไง
สวยมาก
ก่อนที่จะเกษียณ
อืม เนี่ยเขาบานทุกแปลงมันก็เลยแบบสวย
โอ้สวยเลยอ่ะ
สวยสวยอุ้ยหนูอยากหนูอยากเอารูปให้ดูมากที่หนูมาตอนนั้นคือมีมีกระปิดกระปิด
โอ้อย่างนั้นจะเซ็ง
ใบเขียวมาเลยอ่ะ น่าจะกิโลเมตรสุดท้าย ทางเริ่มดีแล้ว โอ้โห นี่ โอ้โห
ไม่ใช่คันแรกแล้วเหรอ
เราไม่ใช่คันแรกนะเอาจริง
จะจอดตรงนี้รอเลยนะ
ค่ะ เราถึงแล้วนะคะทุกคนที่จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโล เรามาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแต่ว่ามีคนมาก่อนเราแล้ว หนาวมากเลย สิบองศา พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ สีสวยมาก ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว มองเห็น ทิวเขาชัดเจน สวยมากเลยค่ะ มองจากจุดนี้ก็จะเห็น ภูทับเบิกแล้วก็วัดป่าภูทับเบิกด้วยนะคะทุกคน สวยเหมือนกัน วิวข้างหน้าของเรา อื สวย
ยายเรายันสรุป
วิวข้างหลังอะมองเห็น ดอกพญาเสือโคร่ง ชัดแจ๋วเลย นี่เรามาต่อ ต่อคิวถ่ายรูป พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะทุกคน ไข่แดงขึ้นแล้ว นึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้ว หนาวไง
โอ้ยน่าจะมีหมอกนะ
เออถ้ามีหมอกก็จะสวยมาก ความชื้นไม่เพียงพอ บรรยากาศนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโลนะคะ วันธรรมดาก็ยังคึกคักอยู่เลยนะทุกคน ไม่ ไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ วันจันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังเยอะอยู่เลย เพราะหนึ่งปีมีครั้งทุกคนก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษ แม่หมูว่าขึ้นมาเร็วแล้วนะ มีคนขึ้นมาเร็วกว่าแม่หมูอีกอะ <laughs> พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะทุกคนแล้วเราจะไปชมความงามของดอกพญาเสือโคร่งกัน ไปกันเลยนะคะ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นี่ เราจะเดินทางไปที่สวนดอกพญาเสือโคร่งแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะไปดูดอกไม้กัน โอ้ เป็น อุ้ยสวยอ่ะ โอ้ อุ้ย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  อุ้ยเกือบเกือบจะโรยแล้วเนาะ หนูว่า เรามาถึงแปลงแรกแล้วนะคะทุกคน สวยมากเลย อุ้ยดูใกล้ๆสวยอ่ะ จะมีบางต้นที่โรยแล้วนะคะ แล้วก็มีบางต้นที่ติดใบแล้วด้วย ก็จะมีเขียวๆบ้างแล้ว
เออหยิบเอาเลยคนละต้นละต้น
คนละต้นคนละต้นไปเลยค่ะ
ชอบใครชอบ
<laughs> ถึงอากาศจะหนาว แต่ก็ สู้ตายแล้วเพราะความสวยงาม อืม ดู ทุกคนดู อาทิตย์นี้คือบาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยมาก ทุกส่วนนี่คือบานพร้อมกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลัง เฮ้ย จมูกไม่หมูแดงอะทุกคนมันเย็นมาก สิบองศา เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอะ สวยอะ อันนี้คือแปลงที่สองนะคะ สวยมากเลยแปลงที่สอง แปลงที่สองจะหนามากเลยนะ ดอกเขาจะหนามาก แสงแดดสาดส่องลงมาที่ดอกไม้นะคะ ทำให้สีสดใสแล้วก็สวยมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน ใครที่จะมาก็แนะนำมาช่วงนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าดอกเขาจะบานเต็มแบบเต็มฟู ฟูเลยล่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกรานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่พีคที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดอกที่บานนะทุกคน เราจะไปต่อคิวถ่ายรูปกันตรงนี้ นี่ก็เป็นแปลงที่ห้านะคะ วิวหุบเขา สีชมพู แล้วก็จะมีป้ายหินภูลมโลอยู่ด้านใน วิวจากตรงนี้นะคะ ก็จะมองเห็นไร่ดอกพญาเสือโคร่ง เยอะมากเลยค่ะ ข้างหลัง สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน สายแล้วนะ แต่ว่ายังเย็นๆสดชื่นอยู่ แปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เราก็ได้เวลาลงไปด้านล่างและที่ลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะ เราไปเจอกันด้านล่างเลยค่ะ บ๊ายบาย เราก็ได้ลงมาจากภูลมโลแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาเติมพลังด้วยกาแฟร้อนกับไข่กระทะของเรา ให้หมูทำเองเลยนะ เดี๋ยวปั่นกาแฟก่อน ได้กลิ่นกาแฟก็สดชื่นแล้วเนี่ย ตื่นเลยอะตำแตง ให้ป้อนเอามะเขือเทศ อื้อหือ ค่ะสำหรับคลิปเที่ยวภูลมโลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าฟินมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแม่หมูได้เจอดอกพญาเสือโคร่งเต็มทุกสวนเต็มทุกแปลงเลยค่ะ ก็ถือว่ามีความสุขมากๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆก็จะมีความสุขไปกับแม่หมูนะคะ ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมูด้วยนะคะ บ๊ายบาย